เพียง สาม ขั้นตอนที่เพื่อนๆจะนำรูปภาพถ่ายดิจิตอลของเรามาแสดงผลบนบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง TTGO มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันก่อนอื่น รบกวนเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเพื่อนๆในครั้งต่อๆไป โอเคครับ เราตามไปดูวิธีการกันเลยว่าเราทำอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมเราก็มาเริ่มเลือก รูปภาพ คือเราจะต้องเอารูปใหญ่ JPEG เนี่ยไปทำการลดขนาดให้เท่ากับขนาดของจอ ไอ้เจ้าจอตัวนี้มันมีขนาด สองร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบห้า พิกเซลนะครับผม เจ้าจอ TTGO ที เอฟ ที ตัวนี้เนาะ เราก็ต้องลดขนาดให้มันเท่ากับจอเพื่อจะได้ แสดงผลได้เต็มจอพอดีนะครับผม อ่ะ ดูรูปต่อไป ไหนดี รูปไหนดี รูปนี้ก็มีดอกไม้กับสาวๆ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการขัดใจเพื่อนๆ เอารูปน้องออมเนี่ยนะนะ ทีมงานสาวสวยของเรา เมื่อเราเลือกรูปนี้นะ ชื่อว่า ออม .jpeg เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ไปทำยังไง นะ ก็ตามไปดู ขั้นแรกเราจะต้องทำการ resize นะ resize ก่อน เราก็มานี่เลย เอารูป เอารูปมาวางได้เลยเนาะ โอเค เรารูปนี้มานะ นะครับ ตรงนี้เรามาเลือกแบบพิกเซลนะ เรามาเลือกแบบพิกเซล ติ๊กตรงนี้ไว้นะ maintain aspect ratio ก็คือว่า ให้สัดส่วนเนี่ย ให้เรา maintain ไว้นะครับผมมันมีสัดส่วนกว้างยาวเท่าไหร่เนี่ย เราลดขนาดลงไปก็ให้มีสัดส่วนที่ เดิมไว้นะอ่ะตอนนี้เราจะมาเลือกที่ความสูงก่อน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เพราะว่าทางด้านเนี้ยแนวนอนเนี่ยค่อนข้างจะเลือกง่าย แล้วเดี๋ยวมันจะ กำหนดตัว ratio ทางด้านกว้างให้นะ เพราะว่ารูปเนี้ยมันเป็นรูปทางยาวที่ เเรา crop มามันอาจจะไม่พอดีแล้วนะ เออเราก็ ตอนนี้มันทำทางด้านความกว้างได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะ รูปคือยังสมมาตรอยู่นะ กับ สัดส่วนเดิมนะครับผม ก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบไม่ได้ถึงสองร้อยสี่สิบนะ เเพราะฉะนั้นแต่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยทางด้านสูงเนี่ยเราได้นะ เรากำหนดได้ เพราะฉะนั้น ratio ของมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ทำการ resize นะ resize เลย ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะ resize ให้นะ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดตัว image ที่เรา resize แล้วนะครับผม คราวนี้เราได้มาแล้ว เราก็จะเอาไปเก็บไว้ อ่า รูปนี้มาเก็บไว้ ขอดูนิดหนึ่งใช่นะ รูปนี้เราได้รูปมาแล้ว รูปนี้คือรูปที่เราลดขนาดแล้วนะ สัดส่วนเป็นไปตามรูปเดิมนะ แต่ย่อขนาดลง อ่ะ โอเค คราวนี้เมื่อได้รูปนี้มาแล้วเนี่ยทำยังไงต่อ มาขบวนการนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้เราได้เป็นรูปเป็น JPEG มา เราจะต้องไปทำการ convert ให้มันเป็น array ของตัว ภาพตัวเนี้ยให้มันเป็นอยู่ในรูปของ array เราก็ต้องไปพึ่ง นี่ครับอีกหนึ่งเว็บไซต์นี่นะเว็บไซต์นี้นะ Rinky Dink Drink Electronic นะ นั่นนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะทำลิงก์แปะไว้ให้นะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะก็มาถึงเลือกไฟล์ตรงนี้ เราก็ต้องกด Open เลยนะแล้วทำการ make file เลยนะเขาจะทำการเปลี่ยนค่าเป็น array อยู่ในรูปของเลขฐาน สิบหก เราก็ทำการดาวน์โหลดอีกเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ผมได้มาแล้ว ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะนามสกุลต้องเป็น .h อยู่แล้ว เราเอาตามนี้นะ เรียบร้อยแล้วเราก็ยก กลับมาไว้ในโฟลเดอร์ของเรา อาจะเห็นว่ามี รูป อันนี้คือ รูป อันนี้คือ hex file สิ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้และเพื่อนๆจะต้องรู้นะ อยู่ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป เปิดไฟล์ด้วย Notepad หรืออะไรก็ได้นะครับผม ตัวไฟล์ที่เขา generate ให้จากเว็บไซต์ Linky Linky อะไรเนี่ยเนาะ เขาก็จะบอกรายละเอียดชื่อว่าอะไรนะ แล้วก็มีขนาดที่สำคัญที่สุดตรงนี้ครับ ขนาดนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปบอกในตัวโปรแกรมของเราว่ามันเป็นขนาดเท่าไหร่ และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ครับ ชื่อนะ เพื่อนๆต้องมาดูตรงนี้ เพื่อนๆสามารถจะแก้ตรงนี้ได้นะ ชื่ออะไรแต่ขนาดที่ห้ามแก้เด็ดขาดนะครับผม ไม่งั้นภาพจะเสียเลย หมายถึงว่าภาพตอนที่เราไปพลอตลงใน esp สามสิบสอง ttgo นะ ภาพมันจะเสียไปนะ แต่ว่าตรงนี้ตรงนี้มันคือ array นะ array ของเลขฐาน สิบหก มันก็คือตัวเหมือนกับ bitmap ไปแหละเนาะ อืม นี่ประกาศเป็น ชื่อนี้ไว้นะ เดี๋ยวเราจะเอาชื่อนี้ไปใช้ เราก็จะกลับไปเขียนโปรแกรม เราก็มา include ตัว library นะ ตัวแรกคือ ที เอฟ ที ถ้าไม่มีเพื่อนๆต้องไปจัดหามานะ ตัวนี้นะ ที เอฟ ที underscore espi spi dot h ต่อไปเราต้อง include ตัวรูปของเรา cl include คราวนี้เรามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ของเรา เราก็กำหนดชื่อ ใส่ไว้ในเครื่องหมาย double quote ตัวนี้เลยเนาะ dot h โอเค เราก็ต้องประกาศสร้าง Object ของเราขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกใช้งานจาก library ของเรานะครับผม ก็เอา type มันมาวางไว้ก่อนนะ t t f t e s p i แล้วเราประกาศชื่อ ตัว Object ที่เราจะเอาไว้ใช้เป็นตัวเล็กนะ t f t เท่ากับ t f t นะ ถ้าเราไม่ฝึกฝนเราลอก copy อย่างเดียวแล้วเราก็จะจำอะไรไม่ได้เนาะ เออ แค่นี้เองนะ คราวนี้ไปดูในส่วนของ setup serial begin อ่าหนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ tft init init นะหนึ่งตัว อ่า ตัวเนี้ย ผมจะต้องการถือทั้งแนวนอนแบบนี้นะ เราจะต้องทำการ rotate มันสัก สาม ครั้งนะมันอาจจะอยู่ทางแนวตั้ง แนวไหนมันอาจจะอยู่แนวนี้นะ ผมก็ rotate ขึ้น หนึ่ง สอง นะ สาม ไม่รู้มันอยู่แนวไหน มันอาจจะอยู่แนวนี้ก็ได้เนาะอ่ะไม่รู้ละ ผมเคยหมุนไป สาม ครั้งนะ ก็ทำการที่เรียกใช้ tft set rotation เอ่อสามอ่าโอเค แล้วเราก็ใส่เติมสี background ลงไป fill อ่า screen fill screen t t เป็นชื่อนะ tft เป็นสีดำไปเนาะ t tft dot set swap byte byte set swap byte true สั่งเขียนรูปเลยคำสั่งนี้ที่สร้างรูปได้เนี่ยอยู่ที่ตัวนี้ครับ push image มีพารามิเตอร์อะไรบ้างเนาะ x y นะ x ศูนย์ y ศูนย์ นี่ก็คือชิดขอบเลย เสร็จแล้วก็ขนาดของรูปนะเมื่อกี้ขนาดของรูปของเราอยู่ที่ร้อยแปดสิบคูณร้อยสามสิบห้าถูกปะ x ร้อยแปดสิบ x ทางด้านนี้ y ทางด้านตั้งร้อยสามสิบห้านะร้อยแปดสิบคอมมาร้อยสามสิบห้าแล้วก็ตามด้วยชื่อชื่อ array ของเราที่เรา include เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ชื่อตรงนี้นะ ชื่อตรงนี้กับชื่อใน array ต่างกันนะ โอเค เมื่อเราเรียกตรงนี้แล้วทำการลอง compile ดูก่อน ส่งไปเลยดีกว่าง่ายๆเนาะมันให้เซฟนะครับ เราก็เซฟลงไปที่ display image โอเค เอาตามนี้นะ เราก็ compile แล้วส่งไปดูซิว่าเราจะรันได้ไหม จะมีอะไร error ไหมนะ เขียนโปรแกรมแค่ไม่ถึง ยี่สิบ บรรทัดเนาะ โอเค มันเริ่มทำกระบวนการอัปโหลดไฟล์แล้วนะ เรียบร้อยนะครับผม เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพตัวนี้นะฮะ ไว้ให้เป็นรูปของน้องออมสวยงามนะครับ คราวนี้มาดูกันตรงนี้นิดนึงตัว include file ของเราอยากให้มันปรากฏตรงนี้นะ มันไม่ปรากฏเราลอง open มันตรงๆเลยเนาะอืม ไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับเรา นี่ ลองแบบนี้เลยปั๊บ อ่า คราวนี้ วิธีการนี้เราจะเห็นว่า ไอ้ตัว include file ของเรานะ ตอนนี้เราจะเริ่มมองเห็นแล้ว คือจริงๆตัวนี้เราจะต้อง เขียนลงไปในใส่ไว้ในตัวโปรแกรมนะ ซึ่งมันจะเยอะแยะนะทำให้โปรแกรมเรายาวเราก็เอาไฟล์นี้ทั้งไฟล์เนี่ย include นะสร้างเป็น include file ขึ้นมา เพื่อว่าเวลา compiler มัน compile มันก็มาเรียกไอ้ตัว data ตรงนี้ไปใช้ สิ่งที่บอกว่าชื่อที่เราเรียกใช้ variable ก็คือตัวนี้นะ ตรงนี้จะต้องตรงกันในส่วนของในส่วนของโปรแกรมนะอ่านี่โปรแกรมเราอยู่นี่ ที่บอกว่าตอนเราเรียกใช้นี่อ่า push image ตัวนี้นะ มันก็จะไปเรียกตัว variable ตรงนี้ แล้วก็ไซส์นะไซส์ขนาดตรงนี้อ่าขนาดตรงนี้ดูจากไหน ดูจากไฟล์นี้นะ ไฟล์ที่เรา include เข้ามา นี่ตอนที่เรา convert ได้นะ ว่าขนาดเป็นกี่พิกเซล มีส่วนสำคัญอยู่แค่ สอง ส่วนนะครับผมในไฟล์ที่ไฟล์ image ของเรานะ ที่เป็นเป็น array นะ ก็คือในส่วนของเอ่อขนาดของพิกเซล แล้วก็ชื่อตรงนี้เรียกให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ ถ้าขนาดตรงนี้เรามีขนาดเท่าไหร่เราเราเราใส่ตรงนี้ผิดนะ รูปมันก็จะจะเสียไป หมายว่าตอนที่มัน display มันจะทำไม่ได้นะอ่า โอเค ก็ ตรงนี้ก็หมดแล้วในหนึ่งรูปทำแค่นี้เองนะ ส่วนใครจะไปทำเอ่อเหมือนกับที่ภาพวิดีโอตอน title ขึ้นมานะ คือกดปุ่มนะ เลือกเปลี่ยนภาพก็แค่เพื่อนๆไปเอาภาพมาแล้วก็ไปทำกระบวนการ หนึ่ง สอง สามนะสามขั้นตอนเหมือนเดิมนะฮะไปทำการ หนึ่ง resize สอง ทำการ convert ภาพที่เรา resize แล้ว เป็นไฟล์ array ในรูปของ hex ASCII hex นะเลขฐาน สิบหก แล้วเราก็เอาไฟล์ตัวนั้นมา include เข้าไปในตัวโปรแกรม แล้วก็เรียกใช้คำสั่ง push image แค่นี้ได้ภาพแล้ว ส่วน fill fill screen เป็นการ ใส่สีลงไปในสกรีนข้างหลังเป็น background เรานะ จะใส่เป็นสีอะไร เพราะว่าในกรณีแบบนี้ เราใส่เป็นสีอื่นเราจะเห็นขอบที่มันเหลืออยู่ เพราะว่ารูปนี้ไม่เต็มพิกเซลของเขานะครับก็คือ สองร้อยสี่สิบคูณร้อยสามสิบห้า พอไม่เต็มเรา fill เป็นสีดำนะฮะเป็นสี black ไว้เนี่ยก็จะทำให้ ข้างหลังเราดำก็จะไม่เห็นเป็นสีอื่น หรือเพื่อนๆจะไปใส่เป็นสีน้ำเงินสีเขียวอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค คราวนี้ ถามว่าถามว่าถ้าเราอยากจะมีหลายรูปนะ ก็มี สอง ส่วนก็คือไปสร้างภาพแล้วก็ include ตรงนี้เข้ามา แล้วก็ใช้คำสั่งนี้ในการ ใช้คำสั่งนี้นะในการที่จะวาดภาพลงไปบนเจ้าตัวจอ ที เอฟ ที ของเรา คราวนี้ก็แค่มาสร้างเงื่อนไขในตัว main โปรแกรม ถ้า ให้เป็นไอเดียคือว่าใช้เป็น switch case นะ คุณอาจจะมีสัก สี่ รูป ห้า รูป อ่าก็ใช้เป็น switch case อ่าเดี๋ยวเป็น save เป็นแบบ อีกอันหนึ่งไหมเนาะ save เป็นแบบอีกชื่อหนึ่ง อันนี้คือรูปเดียวนะอันนี้เราก็ save ใหม่ save as ไปเป็นแบบ multi image อ่า ก็คือหลายๆรูป multi image เติม es อ่าโอเคเมื่อตรงนี้ โอเครูปยังเป็นรูปเดิมอยู่นะ อืม คราวนี้เราก็มาใช้คำว่า เงื่อนไขของเราคือคือว่าจะให้รูปมันเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เรากด กดคีย์นะมันจะมีปุ่มบนนี้จะมีปุ่ม button ตัวนี้จะเป็น จี พี ไอ โอ ที่สามสิบห้านะตัวนี้จะเป็น จี พี ไอ โอ ศูนย์นะเราก็เลือกใช้ตัวสามสิบห้ากันแล้วกันนะ อ่าก็มากำหนด กำหนดอะไรดีกำหนดตัว อ่าปุ่มก่อนนะ int button หนึ่ง เท่ากับ จี พี ไอ โอ สามสิบห้าเลยนะจบกันไปหนึ่งตัว แล้วก็เราก็ทำการ กำหนด pin mode เข้ามาซะ pin mode นะก็คือ button หนึ่ง เป็นแบบ input pull up อ่าแค่นี้ง่ายๆนะ เสร็จแล้วเรามาใช้คำ เรามาสร้าง variable อีกตัวหนึ่งกำหนดว่ารูปจะอยู่รูปที่เท่าไหร่ ก็เป็น int ไปนะ pic อ่าให้ค่าเริ่มต้น เริ่มต้นเท่ากับศูนย์ซะ โอเคคราวนี้ก็จะมา ใช้เงื่อนไขก็คือว่าใช้ switch case เป็นตัวเลือกว่าถ้าไอ้เจ้าตัว pic เนี่ยมันอยู่ศูนย์ก็ไปเอาไฟล์ลำดับแรก จะเป็นชื่อไหนก็แล้วแต่ให้เป็นลำดับศูนย์มาแสดงผลเมื่อเรากดคีย์นะ pic มันจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือเคสก็จะมาเลือกว่าในเคสของหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจะไปเอารูปไหนมาทำการแสดงผลนี่คือคอนเซปต์ในการออกแบบนะคราวนี้ เคสใช้ไม่เป็น ใช้ไม่เป็นเพื่อทำแบบนี้นะเข้า Google แล้วก็ คือผมไม่เคยจำมานะก็มันก็หาแบบนี้ง่ายดีแต่ว่าเรารู้คอนเซปต์ว่าเราจะเขียนอย่างไรนะส่วน syntax ก็คือไวยากรณ์มันจะเขียนยังไงเราจำไม่ได้เราก็ไปหาเอานะ ก็แต่เรารู้ว่ามันใช้คำว่า switch case นี่เราเคยค้นหาแล้วนะ Arduino มี reference ของ Arduino อยู่แล้วเนาะ ลอกนี่เลย syntax มันให้น้องๆมือใหม่ทำตามนี้ไปเลยนะ วางลงไปเลย วางลงไป แต่งซะหน่อยแต่งซะหน่อย Label ตรงนี้เราจะกำหนดให้มันเป็น ไม่มี label เราเป็นศูนย์เลยเนาะ ค่า default นะถ้ามันไม่เป็น ไม่เป็นไม่เป็นค่าที่กำหนดเราก็ในตรงนี้ statement ตรงนี้เราก็จะกำหนดให้ pic เท่ากับศูนย์ซะเลยเป็นค่าเริ่มต้นใหม่นะแล้วก็ เมื่อมันเป็นศูนย์ก็คือนี่แหละมันก็มาต้องมาทำอันบรรทัดนี้เหมือนเดิม นะ copy มาวางไว้เลย อ่าในกรณีนี้ เราจะเอาสักกี่รูป สี่ห้า รูปนะ เอาสี่ห้ารูปทำยังไง copy นะแล้วก็ วางลงไปได้เท่าไหร่ละ โอเคได้สี่แล้วนะคอมเมนต์ไว้สักหน่อยก็ดีเนาะ ตรงนี้คือโครงสร้างใน loop นะโครงสร้างในตัว loop เราจะเห็นว่า ทุกครั้งที่ pic มีค่าเปลี่ยนไปนะฮะมันก็จะมา run ในคำสั่งเคสเช่นว่าเคสของสองถ้า pic เป็นสองมันก็จะมาตกในเคสของอ่าตัวคงที่ตรงนี้คือเลขสองก็คือว่าจะทำการ push image ชื่อว่าแฟนหนึ่งนะถ้าเป็นสามก็จะเป็นตัว พิโนสองอ่ะอะไรประมาณนี้เนาะนี่คือโครงสร้างที่เราจัดขึ้นมาแต่คราวนี้ประเด็นเราจะเลือกอย่างไรนะวิธีการก็คือว่าเราจะกดปุ่มเดี๋ยวเราจะไปเอาตัว template ที่เราสร้างตัววิธีการกดปุ่มเราใช้ฟังก์ชัน mill นะเราได้ความรู้หลายอย่างตอนนี้ใช้ฟังก์ชัน mill มา ร่วมกับ ตัวการกดปุ่มนะเราจะไม่ได้ใช้ delay แล้วก็เป็นการแก้ bounce แก้อะไรต่างๆด้วยฟังก์ชัน mill ทั้งหมด ฟังก์ชันในการกดคีย์เราชื่อว่า button press นะคราวนี้เราก็มาใส่แค่ เงื่อนไขเข้าไปนะ if button one ไอ้ button press re ปุ่มถูกกดนะ เราก็จะให้มันทำ ฟังก์ชันนี้เลย เป็นฟังก์ชัน ครอบคลุมตรงนี้ไว้ ปั๊บ เรียบร้อยไหมตรงนี้เป็นเคสใช่ไหมตรงนี้เป็น if อ่าถูกต้องตรงนี้เป็น if ก็น่าจะจบตรงนี้ ลองปก compile แล้วส่งไปอัปโหลดขึ้นไปเลยนะเราเรามาดูกันว่าการทำงานของมันถูกต้องไหม ก็ไม่มีอะไรนะวิธีการขั้นแรกคือ เราสร้างภาพได้แล้วนะแค่ตอนนี้ก็คือเราว่ามาสร้างเงื่อนไขของเราในการ user interface ในการที่จะให้ผู้ใช้เลือกภาพ นะถ้าเราทำมากกว่าหนึ่งภาพอันนี้ก็คือแสดงวิธีการให้ดูว่า เราสามารถจะคิดนะค่อยๆคิดลำดับ สร้าง โปรแกรมโค้ดขึ้นมาแล้วก็ทดลองไปทีละส่วน โอเค เรียบร้อย เพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ทำอย่างอื่นต่อได้ เช่นอย่างที่บอกว่า อ่าน อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วไปเอารูปของคนที่ถือการ์ดนั้นขึ้นมาแสดงผลนะ หรือว่าอะไรอ่ะ โอ้ อีกหลายเรื่องนะ โอเค เข้ามาแล้วรูปแรก ศูนย์อยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ โอเค ถูกต้องแล้วนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้เพื่อนๆ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ปุ่มนะทางด้านขวามือนี่ปุ่ม subscribe นะครับ กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมสำหรับวันนี้ทุกเรื่องราวที่คุณรู้ จะมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่รู้ คุณรู้เรื่องใด จงนำมาแบ่งปันในสังคมของการเรียนรู้เพื่อสังคมของการเรียนรู้จะได้ดีขึ้นสำหรับวันนี้คงต้องจากลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ